Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ เออเป็น อี พี แรกของ podcast เรื่องโมของเราเนาะ ใน อี พี นี้เนี่ยเราก็ จะมาพูดถึงประโยคประโยคนึงที่คิดว่าหลายคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินเนาะ เพราะว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยพูดบ่อยมาก ก็คือประโยค C'est pas mal C'est pas mal หรือบางทีเนี่ยเขาก็จะพูดมันสั้นๆว่า pas mal pas mal
Ça, ça c'est pas mal ça.
C'est pas mal, hein?
C'est pas mal, hein?
Pas mal. Pas mal.
ประโยคนี้เนี่ยมันแปลว่ามันก็ไม่แย่นะ เหมือน it's not bad ในภาษาอังกฤษอะ คนที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีเขาก็จะ ตัดหรือว่า not bad not bad เหมือนกันถูกปะ ซึ่งรูปประโยคเต็มๆที่เขียนแบบถูกต้องตามหลักแกรมมาเลยเนี่ยมันคือ ce n'est pas mal ce n'est pas mal สารภาพว่าเราอะจำไม่ได้แล้วว่าเคยมีใครมาพูดจัดเต็มกับเราแบบนี้ไหมนะ เท่าที่นึกออกตอนนี้ก็คือไม่มีประโยคเต็มยศแบบนี้เนี่ยหลายครั้งเราเจอตามงานเขียนแบบพวกในหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ปกติในชีวิตประจำวันในภาษาพูดเนี่ยคนฝรั่งเศสก็มักจะใช้แค่แบบ c'est pas mal c'est pas mal หรือว่าพูดสั้นๆว่า pas mal pas mal และประโยคนี้เนี่ยมันใช้ตอนไหน มันก็เอาไว้ใช้ชมอะไรสักอย่างเนาะ อย่างสมมติว่าเราชิมอาหารอย่างเงี้ย แล้วโอเครสชาติมันอร่อยดี เราก็สามารถพูดชมไปได้ว่า เออ c'est pas mal c'est pas mal ได้ หรือสมมติเราดูหนังอย่างเงี้ย ดูจบแล้ว เราก็สามารถชมหนังเรื่องนั้นว่า c'est pas mal c'est pas mal ก็ได้ ประโยคนี้เนี่ยสำหรับเรามันจัดว่าเป็นประโยคแรกๆที่เราเข้าใจตอนเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะว่ามันเป็นคำที่แบบเจอได้ทุกวันจริงๆ แต่ส่วนตัวเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีประวัติกับประโยคนี้ คือหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราได้ยินประโยคนี้เนี่ยเรามักจะรู้สึกแย่เว้ย ซึ่งจริงๆเราไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้น คือคำถามก็คือว่าเวลาที่คนได้ยินคนพูดในภาษาไทยใส่ว่าแบบมันก็ไม่แย่นะมึงเนี่ย มันให้ความรู้สึกยังไง เออ สมมติเราแบบลองทำอาหารสักจานมาให้เพื่อนชิมอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนก็บอกมึงมันก็ไม่แย่นะเนี่ย รู้สึกยังไง รู้สึกดีปะ รู้สึกเป็นบวกปะ สำหรับเราอะถ้าคนไทยมาพูดเงี้ยเรารู้สึกแบบ รู้สึกเป็นกำลังใจนะ รู้สึกดี มันค่อนข้างแบบเป็นประโยคที่ ออกแบบ เชิงบวกอะ ทีนี้เรื่องมีอยู่ว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นเนี่ยเราได้ไปทำงานในอเมริกากับโครงการ Work and Travel สำหรับคนที่ไม่รู้จักโครงการนี้นะคะ มันเป็นโครงการที่เหมือนเอาเด็กไทยไปขายแรงงานอยู่ในอเมริกา นั่นแหละประมาณสักแบบซัมเมอร์หนึ่งสักแบบ สามสี่ เดือนอะไรเงี้ย มันก็เป็นโครงการที่เด็กมหาลัยชอบไปเนาะ แล้วก็มีเพื่อนเราที่ไปโครงการ Work and Travel ช่วงแบบ ช่วงซัมเมอร์ช่วงที่แบบปิดเทอมใหญ่อะไรเงี้ย ตอนนั้นเนี่ย ส่วนตัวเราก็คิดว่าเราก็ พูดภาษาฝรั่งเศส <laughs> ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ตอนนั้นเนี่ยส่วนตัวเราก็คิดว่าเราก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีประมาณนึงนะ แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะขาดประสบ ประสบการณ์กับการพูดภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาอะไรเงี้ย ซึ่งนั่นแหละเราก็ ไปโครงการนี้เพราะว่าอยากจะหาประสบการณ์ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่าประโยค it's not bad กับ it's good ในภาษาอังกฤษเนี่ย มันมันเป็นคำที่ พูดไปแล้วคนฟังจะรู้สึกแบบเดียวกันอะมัน positive อะมัน มันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวในภาษาไทยด้วย ปรากฏว่า ตอนเราไปทำงานที่นู่นเนี่ย คือเราไปทำงานบนเรือเฟอร์รี่ที่มันเป็นเรือข้ามฝั่งใช่ไหม ไปยังเกาะเกาะหนึ่ง ในแถวแถวรัฐเอ่อแมสซาชูเซตส์ แล้วปกติใน ในกะกะหนึ่งอะเวลาทำงานน่ะมันก็จะมีแบบเป็นเพื่อนร่วมงานชาวอเมริกันหนึ่งคนที่แบบว่าจะคอย เหมือนจะเป็นคนคอยคุมก็ทำงานด้วยกันนั่นแหละแต่ก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบมีประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออคล้ายๆกับหัวหน้างานเบาๆแต่มันไม่ได้มีมันไม่ได้มี hierarchy ขนาดนั้นเออแล้วเราก็ไปได้ไปรู้จักเพื่อนชาวอเมริกันคนหนึ่งชื่อเมกกี้เว้ย คือเมกกี้เนี่ยเป็น เป็นสาวชาวอเมริกัน ตัวเล็กร่างท้วมคนหนึ่งเนาะที่ก็เป็นโตมาในอเมริกาเนี่ยแหละ จริงๆแล้วตอนแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอเมกกี้บ่อยขนาดนั้นเนาะมาสนิทกันตอนแบบ โอ้ยเรา ใกล้จะกลับแล้วว่าแบบเหมือน จู่ๆก็ได้จับเวรมาตรงกันแล้วก็เอาได้คุยกันแล้วมันก็คุยกันถูกคออะไรเงี้ยคือแม็กกี้เนี่ยเป็น เป็นเพื่อนกัน แบบกอไก่มหันอากาศยอหญิงอะทุกคนกันแบบกัญชาเออคือนางเนี่ย มีสองสิ่งที่รักยิ่งในชีวิตก็คือเบียร์กับกัญชานางชอบดูดกัญชา แล้วเราเนี่ย จริงๆแล้วปกติก็ ไม่ใช่คนแบบว่าเราชอบกินเบียร์ แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้สูบกัญชาแต่ก็เป็นสายแบบ เหล้าฟรีบุหรี่เพื่อนนะทุกคนคือถ้า <laughs> คือถ้ามันฟรีก็ไปก็ไม่ได้ติดอะไรเงี้ย เราก็แล้วแม็กกี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน กัญชาของนาง เราก็เลยเหมือนแบบ ได้ไปเที่ยวด้วยกันไป hang out กันแล้วก็เริ่มสนิทกันอะไรเงี้ย ทีนี้จำได้ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยคือคือปกติเนี่ย คือคือความอเมริกาทุกคนคือ คือผังเมืองอ่ะมันออกแบบมาเพื่อรถยนต์อ่ะ แล้วทุกอย่างมันจะเหมือนแบบมีอยู่ไกลกันมากถนนก็ใหญ่มันไม่ได้เป็นสถานที่เพื่อคนเดินขนาดนั้นเหมือนเหมือนในฝรั่งเศสเหมือนในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริงๆจะพูดถึงในยุโรปเนี่ยก็ต้องถามด้วยว่าเมืองไหนนะ อย่างแบบ ถ้าอยู่ในฝรั่งเศสเราออกไปแบบเหมือนแนว countryside เบาๆแบบชนบทอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีการทำผังเมืองแบบเหมือนอเมริกาแล้วเหมือนกันนะแบบว่าเป็นผังเมืองแบบที่มันจะเป็นโซนอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยมันเป็นผังเมืองที่ มีถนนใหญ่ๆยาวๆแล้วก็ไม่ได้แบบว่า friendly กับคนเดินทางเท้าอะไรขนาดนั้นน่ะอเมริกาก็จะเป็นอย่างนี้เยอะแล้วก็ที่ทำงานเรากับที่พักเราอ่ะคือมันแบบมันไกลกันมากเลยเว้ยมันไกลแบบ ถ้าขับรถก็ประมาณสักสามสิบนาทีอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนเรามาเนี่ย เรา ก็ไม่รู้ยังไงนะคือเหมือนเขาเขาหาที่พักให้เราไม่ได้เว้ยแล้วเขาก็จับเราไปพักอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าโมเตลซึ่งโมเตลเนี่ยเป็น สถานที่ที่ทุกคนก็รู้กันว่าแบบ มันอันตรายเพราะว่ามันมีคนติดยาอยู่เยอะ เออ ดังนั้นเนี่ยบางวันที่สมมติถ้าเราเลิกงานมาอย่างเงี้ยแล้วมันดึกใช่ไหมเพื่อนเราก็จะ เพื่อนคนอเมริกันไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่เขาก็จะมีรถเพราะว่า ขนส่งสาธารณะมันก็แย่แล้วก็จะต้องแบบเหมือนขับรถไปทำงานอะไรเงี้ย ถ้าเลิกดึกเขาก็จะมาส่งที่บ้านคือก็คือที่โมเตลที่เราอยู่นั่นแหละการส่งของเขาคือว่าเขาจะไปก็ต่อเมื่อเขาเห็นเราปิดประตูห้องแล้วนะแบบเหมือนทุกคนเพื่อนร่วมงานเราทุกคนอะ เหมือนตอนที่รู้ว่าจับเด็ก ต่างชาติ ที่มากับโครงการ Work and Travel ไปอยู่ ในที่ที่นั้นน่ะเขาก็ค่อนข้างแบบ what the fuck อะไรเงี้ยแบบมันมันอันตรายจับเขาไปอยู่ที่นู่นได้ไงอะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่ได้ มีการเคลื่อนไหวอะไรมากกว่านั้นละกันเออ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่นั่นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะมาส่งแล้วเขาก็จะอยู่รอจนกว่า เราจะเข้าห้องแล้วก็ปิดประตูเขาถึงจะไป แล้วนั้นเราก็เลิกงานดึกแล้วก็เป็นวันที่เราทำงานกับเมกกี้เนี่ยแหละเมกกี้ก็อาสาไปส่งที่บ้านอะไรเงี้ยตอนอยู่ในรถเนี่ยเราก็นั่งคุยกันจริงๆเราก็จำ topic ไม่ค่อยได้แล้วว่าคุยกันเรื่องอะไรก็คุยกันหลายเรื่องอยู่อะแต่จำได้ว่ามันมาถึงจุดๆนึงอะเราพูดกับนางไปว่า it's not bad แล้วจังหวะนั้นเหมือนแบบ มันเหมือนจังหวะซิทคอมอะทุกคนคือเราอาจจะซวยเจออีแม็กกี้ที่แบบนางแบบเป็นคนเล่นใหญ่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเออคือนางก็แบบหักพวงมาลัยเข้าข้างทางเว้ยแล้วก็เริ่มแบบตีฟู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 ถามเราว่าแบบพลอยต้องพลอยด้วยนะไม่ใช่พลอยแบบไม่ชอบหรอมันไม่ดีหรอ แล้วก็ตีฟูตีฟูตีฟูจนมันเป็นฟองฟอดทุกคนคือแม็กกี้แม่งรู้สึกแย่กับคำว่า it's not bad มากเลยเว้ย แล้วตอนนั้นเราก็แบบ เชื่อทำไงดีวะ คือเราไม่ได้หมายความว่ามันมันแย่นึกออกปะคือเราจะสื่อว่ามันดี แต่ณตอนนั้นน่ะเราเข้าใจว่า it's not bad เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง positive เราก็เลยพูดออกไปเนาะ พอเราเห็นการแบบตีฟูของนางแม็กกี้แล้วเนี่ย เราก็เลยหันไปแบบรีบพูดแก้ว่า เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ คือฉันจะบอกว่ามันแบบ it's great it's magnificent อะมันมันมันเลิศแต่แกอะไรอย่างเงี้ย แล้วตั้งแต่วันนั้นมาเว้ย <laughs> ความรู้สึกของเรากับคำว่า it's not bad อะมันก็ มันก็เปลี่ยนไป มันทำให้เรารู้สึกระวังกับการใช้คำนี้มากขึ้น เราเพิ่งเข้าใจว่า อ๋อ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะโอเคกับคำว่า it's not bad นึกออกไหม มันมีคนที่แบบ คนแบบนางแม็กกี้ที่ คนที่ชอบตีฟูอ่ะ เออ คือแม็กกี้เนี่ย นางทำให้ความเข้าใจของในคำนี้ของเราอ่ะ มันเป็นไปในเชิงลบเว้ย คือแบบมันรวนอ่ะ ตัดภาพมาตอนปี สองพันยี่สิบ เราย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสแล้วอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็ยังพูดไม่ได้หรอก แต่ว่าอย่างไอ้คำหรือประโยคที่เจอบ่อยๆ อย่าง c'est pas mal เนี่ย ตอนนั้นเราก็ get แล้ว จริงๆแล้วว่าครูคนแรกแบบ คนที่เราไม่ใช่ครูคนแรกสิ คนที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ตอนเรียนภาษา ตอนเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศส แรกๆก็คือ คือหมา คือเรา <laughs> คือเราสามารถสั่งหมาได้เป็นภาษาฝรั่งเศส เรารู้สึกดีใจมากแบบว่า แบบขอมือหน่อย donne la patte อะไรเงี้ย มันก็ยกมือขึ้นมาให้ หรือบอกให้มันไปนอนกลับไปนอนบนที่นอนมัน au panier อะไรเงี้ย แล้วแบบพอพูดไปแล้วมันก็ไปนอนอ่ะ ดีใจมากเลยตอนนั้น ทีนี้เนี่ย เราจำได้ว่า เมื่อประมาณสัก สองถึงสาม ปีก่อนแม่แฟนเราเนี่ยเขาอยากซื้อบ้านใหม่ คือเรื่องมีอยู่ว่าบ้านหลังเก่าที่เขาอยู่เนี่ย มันเป็นบ้านสองชั้นใช่ปะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มแบบแก่ เขาก็เริ่มคิดว่าถ้าเขาแบบเหมือนยิ่งแก่ไปมากกว่านี้เขาจะขึ้นบันไดไม่ไหว เขาก็เลยอยากที่จะได้บ้านชั้นเดียว พอแกซื้อบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย แกก็ชวนไปดู ตอนนั้นน่ะ มี มีเรา มีแฟนเรา แล้วก็มีหลานสาวอีกคนนึงเนี่ยไปดูด้วยกัน ทีนี้ปัสกัล นางก็เดินพาดูบ้าน ยายปัสกัลเนี่ย ก็คือแม่ของแฟนเราเนี่ย เขาจริงๆเขาไม่ให้เรียกว่า เขาไม่ให้เรียกว่าแม่นะ คือ คือ คือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ที่บ้านนี้อย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าบ้านคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าที่บ้านเนี้ยคำว่าแม่หรือว่าแม่หรือว่ามามงเนี่ย มัน มันเอาไว้ให้ลูกของเขาจริงๆเรียกอะ เราที่เป็นลูกสะใภ้เนี่ยก็เรียกเขาว่าปาสกาล ก็เรียกเขาด้วยชื่อไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราปีนเกลียวหรืออะไรมันเขาโอเคกับแบบนี้ เราก็ปรับ คือลูกสะใภ้บ้านนี้ บ้านนี้มีลูกชายสี่คนอะไรเงี้ย ลูกสะใภ้บ้านนี้ทุกคนก็คือไม่มีใครเรียกนางว่าแม่ แบบมันเป็นคนละวัฒนธรรมอะไรเงี้ยใช่ไหม เออ ทุกคนก็เรียกนางว่าปาสกาลปาสกาลปาสกาล นางก็แบบปาสกาลนางก็แบบเดินพาดูห้องนั้นห้องนี้ดูสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจำได้ว่าแฟนเรากับหลานเราอ่ะก็พูดแค่คำว่า pas mal pas mal pas mal คือใช้คำนี้ในการชมอย่างเดียว ไม่แย่นะไม่แย่นะไม่แย่นะอะไรอย่างเงี้ย ใจตอนนั้นเรา ก็แบบพอได้ยินแล้วมันก็แบบตั้งคำถามกับตัวเองว่าแบบจะว่ายังไงดีอะคือเรารู้สึกว่าภาพที่เราเห็นกับ ประโยคที่เขาเลือกใช้อ่ะมันทำให้เราเรารู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ว้าวกับสิ่งที่เขาเห็นน่ะนึกออกไหม ฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ เขาไม่ว้าวเหรอวะคือเขาไม่ค่อยชอบกันเหรอวะเราก็ตั้งคำถามอย่างนี้ไว้ในใจใช่ปะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป แล้วพอกลับมาบ้านเนี่ยเราก็ถามแฟนว่าเออคือเมื่อกี้เนี้ยไม่ค่อยชอบบ้านกันเหรอเพราะก็เห็นพูดกันอยู่คำเดียวเลยว่า pas mal pas mal pas mal เงี้ยแบบมันไม่แย่มันไม่แย่มันไม่แย่เนี่ยทำไมถึงไม่พูด อะไรที่มันแบบ เป็นบวกกว่านี้ทำไมถึงไม่ใช้คำที่มันเป็นบวกกว่านี้ในการชมเลยอย่างเงี้ยอย่างเช่น มันสวยดีนะ c'est joli หรือว่ามันเก๋ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนเราเนี่ยนางก็เลยหันนางก็อธิบายให้เราฟังว่าแต่ว่า pas mal เนี่ยมันเป็นคำ มันเป็นคำเชิงบวกนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เราก็เลยเล่าเรื่องเมกกี้ให้นางฟัง ทีนี้นางก็ยังคงยืนวัดยืนยันว่าในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคำว่าไม่แย่หรือว่า pas mal เนี่ยมันค่อนข้าง positive แบบ เวลาที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ควรที่จะต้องมารู้สึกแย่มันเป็นคำชมจริงๆและก็นั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราได้ยินคำว่า pas mal เนี่ยบางครั้งเราก็ยังคงลืมตัวแล้วก็รู้สึกแย่อยู่เนาะอย่างแบบเวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยแล้วแฟนเรานางมาชิมใช่ไหมแล้วนางก็พูดว่า c'est pas mal ทุกวันนี้นะบางครั้งนะเรายังไม่สามารถแบบสลัดประสบการณ์กับเมกกี้ออกไปได้อะเรามักจะถามนางกลับไปว่าแบบ เอาดีๆอร่อยหรือไม่อร่อย พูดมาเลยว่า c'est bon ou c'est pas bon แบบขอเคลียร์น่ะสรุปก็คือนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า c'est pas mal มันคือคำชมเชิงบวกที่ไม่ควรรู้สึกแย่นะ วันนี้ก็มีเท่านี้ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ À la prochaine.